ฮัลโหล สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกแล้ว คลิปนี้นะครับผมจะเป็นคลิปเกี่ยวกับ เดินทัวร์ครับตลาด
อ่า
เขาเรียกว่าตลาดไอ้กาดกองต้า หรือว่าตลาดกองต้านะครับ เป็นตลาดที่
ตลาดลำปาง
ทำอะไรอะ
ทำเขา
อะไรอะอยู่ดีๆทำของตกอะไรอะพังร้านเลยเนี่ย
ขอโทษ ก็เกลียดเธอ
ไม่เกี่ยวไม่เคยเบียดเลยครับ ผมไม่เคยเบียดใคร ผมไม่เคยเบียดเบียนใคร โอเค อ่ามาต่อกันนะ เมื่อกี้พูดถึงไหนแล้ววะ <laughs> โอเค ตอนนี้เรามาอยู่ที่ร้านอะไร
ลองลอง
ร้านบ้าอะไรเนี่ย
ลองถ่ายสักช็อตเดียวแล้วลองดูว่าขึ้นกล้องไหม นะคะณตอนนี้
แหม ตอนนี้เรามาอยู่ร้านอะไรกันครับ คุณคุณคุณ
ร้านมะพร้าวร้านมะพร้าวนะคะ
คุณฟาซอนนะฮะ
ร้านน้ำมะพร้าวโอเคแค่นี้ก่อน
อืม เหี้ยหน้ามีแต่เสียงครับต่อครับ
เดี๋ยว บอกให้ช็อตหนึ่งก่อน
ต่อเลยนะครับ เอ่อ
ทำไมใจร้ายอย่างนี้คะตู่คะ
เมื่อกี้ เมื่อกี้เราพูดถึงไหนแล้วครับ
กินน้ำเปล่าดีกว่า
เอ่อ ตอนนี้อยู่ที่ตลาดกองต้านะครับ อยู่เป็น สถานที่ท่องเที่ยวอีกที่หนึ่งของจังหวัดลำปางนะครับ มันจะมีทุกๆวันเสาร์และอาทิตย์ นะครับ มีตั้งแต่ เวลาห้าโมง ถึงสามโมงไอ้พวกนี้กินอีกแล้วเพิ่งออกกำลังกายมาเมื่อกี้ แดกเข้าไป อันนี้น้ำอีกแล้ว น้ำมะพร้าว
โอเค
นะฮะนี่
เราฟังข้อดีกัน
แนะนำร้านนะฮะ ร้านอะไรครับเนี่ย ยำรสเด็ดนะฮะ เขาว่าเจ้านี้อร่อยมาก ใช่ไหมครับป้า อร่อยที่สุดในสามโลก อร่อยที่สุดในโลกเลยใช่ไหม
บอกมาได้
เออ
บอกว่าอร่อยก็
แต่เขาบอกว่าร้านนี้อร่อยมาก
พอดีเนาะ
เนี่ย นะฮะเจ้าของร้านก็พูดหวานนะฮะพูดเพราะด้วย เนี่ยเพื่อนผมชมว่าสวย เพื่อนผมชมว่าเจ้าของร้านสวยมาก ไม่ใช่อะไรหรอกเขาอยากได้แถมเยอะๆ อะไรครับ แดกเอาแดกเอา
เอาเส้นหมูยอเหรอ
ก็ วิธีการทำนะฮะ สุขลักษณะ สุดยอด อร่อยแน่นอนครับ
เออ
ครับคลิปนี้ก็จะเป็นพาทัวร์ไปเรื่อยๆนะครับ ชมบรรยากาศ
เห็นหรือเปล่าเห็นหรือ
ภายใน เขาเรียกเขาเรียกว่าตลาดเนาะตลาดกองต้าอืม
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
ไอสองคนนี้ก็เมาเรื่องผู้ชายอีกแล้วครับ ทุกเรื่องฮะ
พวกมีอะไรผิดปกติ
ก็ความอ้วนของมึงไง
อืม
ก็กูชวนมันชวนกูออกกำลังกาย คือคือมันไอไอเสื้อดำเนี่ยนะฮะไอเสื้อดำเนี่ยมันชวนผมออกกำลังกายแล้วมันบอกว่ามันจะลดแล้วนะแล้วตอนนี้มันก็มากินอีก กูผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามึงสรุปมึงจะลดหรือมึงจะไม่ลดกันแน่
กูรส
ลดเหี้ยอะไรมึงกินกินอีกแล้ว
นี่ไม่ได้กินเยอะนะ
เออไม่ได้กินเยอะมึงกินเอากินดูมันถือนั่นนั่นหลักฐานเนี่ยหลักฐานนี่หลักฐานนะฮะหลักฐานเนี่ยนะผมฟ้องเลยผมฟ้องหลักฐานเลยนะครับ
ไม่มี
คือถ้าเอ่อถ้าท่านผู้ชมอยากจะรู้จักนะผมจะแท็กลิงก์เข้าไปข้างล่างนะครับ
ไม่ต้อง
โอ้ no
สำหรับ
มีผัวแล้ว
อีนี่ อีนี่นะครับอีอีอ้วน อีอ้วนเนี่ยครับมันชื่อที่มันชื่อว่าแก่มแก้มนะฮะชื่อว่าแก่มแก้มนะครับอย่าตีดิเดี๋ยวกล้องต่อเดี๋ยวโทรศัพท์กูตกมากูแตกกู
ไหม
ฟาดการคอเลย
โอ้น่ากลัวจังเลย
ตอนนี้มาถึงถึงไหนแล้วเนี่ย อ่ะเข้ามาอยู่กับเขาเรียกว่า หัวเวียง หัวหัวเวียงหัวซอยหัวซอยเออ เข้าสู่ทางลาดยาวกันแล้วนะครับ ทีนี้เราจะเดินยาวไปถึงสุดนู่นเลยนะครับ
เหมือน
สุดนู่นเลยนะครับ
เหมือนมันคุยคนเดียวแล้วมันเหมือนมันเป็นผีบ้า
น้ำ
เพราะรักษาสุขภาพเนาะน้ำเปล่า
น้ำเปล่าน้ำปฏิเสธ ใช่ไหม
ไม่เบลล่า
เป็นละฮะ น้ำเป็นฮะ น้ำน้ำเปล่า แดกเข้าไป
ไม่อยู่น้ำอ่ะ
เนี่ยมีอะไรแดกก็แดกเข้าไป แล้วมึงจะเอาหลอดมาทำเหี้ยอะไรมึงยกดื่มขนาดเนี้ย
เออ ก็ว่า
กูถามเพื่อ เพื่ออะไร
ผมเมื่อกี้มันหิวเกิน
เออ ไม่เข้าใจมึงเลยจริงๆเนี่ยครับคือขั้นคือคนที่ดูอยู่ก็เห็นกันแล้วนะคือทั้งอีนี่และก็อีนี่มันไม่เต็มบาทสักคนนะฮะคือมันติดเชื้อจากผมมานะฮะ <laughs> คือผมเป็นคนตัวแพร่เชื้อนะครับคือทุกคนที่เป็นเพื่อนผมนะมันจะไม่เต็มบาทกันทั้งนั้น
โตเขาคงตายแล้ว
<laughs> สัตว์เอ้ย อีนี่ก็อ้วนอ้วนบ้าอีนี่ก็ผอมผอมแล้วก็แบน
เอ้ยหอม
ผอมผอมแล้วแบน
หอมแล้วแบนไง
ผอมแล้วแบน
อะไรแบน
จริงดิอ้วนปะ
นมกับแบน
กูมีแสบรู้ยัดฟองน้ำ
เคยเห็นแล้วเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเห็นไหมครับเห็นไหมครับฟองน้ำฟองน้ำ
อ๋อเคยเห็นน่าเกลียดไอ้โง่ กูว่าอะไรอ่ะ
สำหรับเสื้อแดงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะแท็กลิงก์ไปข้างล่างเหมือนกันนะครับ
อ๋อบา
แท็กลิงก์ไปก็ท่านผู้ชม ท่านผู้ชมที่เคยชมคลิปผมมาตอนที่พาทัวร์
ไอหานี่เอากูไปลงหนัง
เอ่อพาทัวร์ที่งานฤดูหนาวนะครับผมก็จะแท็กลิงก์ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ
เออนั่นละกะเขาถ่ายแล้วมันก็เอาลง
ก็ติดตามกันได้นะครับคือเฟซเฟซชื่อฟาซอนนะฮะ ก็หลายๆคนอาจจะรู้จักเกี่ยวถ้าเห็นหน้านะครับ
เออรู้รู้จักในเพจน้องอะค่ะ
โอเค ตอนนี้เราจะเดินไปเรื่อยๆนะครับจนสุดซอยเลย
รู้จักในเพจน้องไหมคะ
ซอยนี้ยาวมากนะครับ
อีเพจน้องอะ
เออพวกมึงพวกมึงพูดอะไรออกกล้องหน่อยสิครับกูขี้เกียจพูดกูเหนื่อย
ปล่อยมันป้างเดียวอ่ะ
นะครับนี่คือบรรยากาศนะเดี๋ยวผมจะยกดูให้ยกให้ดูทั้งสองเอ่อที่เขามาขายกันสองข้างทางนะฮะ
เสื้อสีแดงคนเดียวนะคะ
ติดจราจรติดขัดอีกแล้วครับ
ไม่หาอะไรกิน
วันนี้โชคดีนะครับวันนี้คนไม่เยอะเท่าไหร่ ไม่ใช่หรอกครับกูมาสาย
<laughs>
<laughs> ปกติผมจะมาทุ่มประมาณหกโมงถึงทุ่มนะฮะตอนนี้ผมมาประมาณเท่าไหร่สองทุ่มจะสามทุ่มแล้วตอนเนี้ย
เนี่ย
ร้านก็ออกไปกันเกือบ เป็นบางร้านแล้วที่
ถามหน่อยมีใครดูของมึงบ้าง
ยก ยกร้านไป
อาจจะไม่เคยดู
นี่ครับสำหรับคนที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับอยากจะมาชมเที่ยวที่ ถนนคนเดินตลาดกองต้าตรงนี้เดี๋ยวผมจะแท็กลิงก์อ่าแท็กอ่าเขาเรียกว่าอะไร จี พี เอส แผนที่ไปอยู่ข้างล่างนะฮะอยู่ข้างใต้ลิงก์อ่ะตรงคำอธิบายเหมือนเดิมครับเหมือนเดิม คือที่ผมพูดติดๆขัดๆในคลิปนี้มันก็ นะผมก็ออกกำลังกายมา ก็เหนื่อยๆอยู่ ก็พูดไม่ค่อยออกเท่าไหร่ นะ ตั้งแต่นี้ก็ พาสามาเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เดินชม
เจ๊โอ้ยรู้สึก
บรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับ
เริ่มหนาว
เออเหมือนใช่วันพรุ่งนี้วันพรุ่งนี้เหรอเออวันพรุ่งนี้ถูกต้องแล้ว แต่ละเข้าใจผิดว่าเป็นวัน วัน แสดงว่าพรุ่งนี้ถูกละ เปลี่ยนกับเพื่อนเมื่อวาน ไม่ใช่วันจันทร์เหรอ
คนร่อยหล่อมาก
พรุ่งนี้ต้องใส่ชุดนักศึกษา
วันจันทร์เขาอันนี้ไง
เบื่อมากอ่ะ
เออณเวลานี้ผม ผมอาจจะส่องเอ่อทิวทัศน์ในภายในซอยไม่มากเท่าไหร่นะผมจะมาส่องไอ้สองตัวนี้นะครับมันคุยเรื่องสัพเพเหระอะไรก็ไม่รู้นะครับมันไม่มีสาระอะไรเลยนะตอนเนี้ย
ไม่มีสาระอะไรนะเรื่องของเมาอ่ะ
เอาเรื่องอะไรนะ
หายจากนี้
พรุ่งนี้นะคะงานเฉลิมพระเกียรติที่
เออ
หน้าแยกนะคะ
จริง
ฝรั่ง
อยากกินลูกชิ้นอีกแล้วอ่ะ
เอออีเสื้อแดงนี่ฮะเจอเจอฝรั่งเจอฝรั่งไม่ได้เลยนะครับมันมันสะดิด
เจอฝรั่งไม่ได้ค่ะ
สะดิดสะดิ้งนะฮะเอาผมลืมบอกไปคำว่าสะดิดสะดิ้งนี่คือเหมือนเป็นแรดนะครับแรด แรดหาผู้ชายนะฮะแรดหาผู้ชาย แต่ถ้าเป็นภาษาเหนือก็เรียกว่าสะดิดสะดิ้งนะฮะเออ่
เออไม่ใช
กระแดกกระเดะนั่นแหละครับ โอเค ต่อต่อต่อ ไม่ยุ่งกับพวกมึงละ
ตั้งแต่แรกแล้ว
สัตว์เอ้ย
ใช่ไหม
ลิปนี่เขาอยู่ตั้งแต่เช้าแล้วเนี่ยใส่ตั้งแต่เช้าตอนนี้ก็ยังไม่ได้เติม happy มาก
อ้าว
ขอให้เหนื่อย อุ้ยหิวข้าวเลยนะเนี่ย
อ้ายหิวแล้ว
เอ่อฟาซอนครับ ซอยนี้อีกไกลไหมครับพี่
นี่ไกลค่ะ
อีกไกลไหมเพื่อน
เออไม่เลย
อีกอีกใกล้ใช่ไหม
ไม่ค่ะอีกแป๊บเดียวก็ถึง
โอเคนะครับอย่างที่เขาพูดนั่นแหละครับ
พูดว่า
ค่ะแล้วมันขึ้นกล้องกว่านี้
เออเพลงที่ เมโลดี้ที่พวกท่านได้ยินเมื่อสักครู่นี้นะครับเป็นชื่อเพลงว่าล่องแม่ปิงนะฮะ
ลองแวะถึง
ครับเป็นเพลงประจำของจังหวัดเชียงใหม่นะฮะ
แต่เราไม่ได้อยู่เชียงใหม่
ก็
ลำปาง
ก็คุณไม่ใช่เป็นคนเชียงใหม่ใช่ไหมล่ะ
ใช่ ไว้ไปท่าแพเลย
ไปท่าแพ ไปทำไมครับท่าแพ
อ้าวไปเที่ยวเสียตังค์
ไปอ่อยบ่าวใช่ไหม
อ่อยผู้ชายที่นู่นเยอะมาก
อ๋ออ่อยบ่าวผู้ชายที่นั่นเยอะมาก
เยอะแบบสุด
แล้วเกย์อะ
ก็เยอะ
เกย์ก็เยอะ
ๆเอก็เยอะ
เออเกย์นี่ของกินของแก้ม แก้มแก้ม
Oh my god ไม่ใช่
แก้ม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 นี่ชอบเกย์
ไม่ชอบผู้ชาย
แก้มแก้มอ่ะมึงไม่ชอบผู้ชาย โอ้ my god
คุณล้อเล่น
มึงไม่ชอบผู้ชาย นี่มึงเป็นผู้หญิงเหรอมึงเป็นดี้ใช่ไหม
กูเป็นได้ทุกเพศอี
ใคร มึงเป็นไปทุกเพศอีเหี้ยแม่ง ไม่เข้าใจพวกมึงแล้ว
ผู้หญิงก็ชอบนะ
ผู้ชายกระเทยเกย์ชอบหมด คบ คบได้หมด
ไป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 
ใช่ไหม
กูจะถ่ายมึงอย่ามาเข้ากล้อง บังกล้องกูเต็มเลย
อยากเข้ากล้องแล้วมันก็ถ่ายพวกเรา
อุ้ยปลาหมึกไม่ได้กิน
อีก
พี่เก่งนี่ผิดนัดตลอด
อีกนิดนึงนะครับ
แล้วทีเผลอนี่นะ
ใกล้จะสุดแล้ว
ทีเผลออะ จริงๆ แล้วทีเผลอทีเผลอแล้วแบบกระทันแบบที่ไม่ทันได้เตรียมตัว
พวกมึงเมา
มันบอกมันรอเงินมันออก
พวกมึงเมาอะไรกันครับเนี่ย
มารอเงินออกก็เลยต้อง
เออคุณมึง
มันบอกว่าประมาณวันที่ห้าที่หกอ่ะแล้ววันที่แปดเขาก็ต้องเดินทาง
วันที่ห้าที่หก เลิศอีกแล้ว กูอยู่เชียงใหม่แล้วเนี่ย พี่อยู่เชียงใหม่แล้วเนี่ย เขาไปย้าย
นี่นะครับสำหรับทางขวาที่ผม ถ่ายให้ดูนี้เป็นหอศิลป์นะครับประจำจังหวัดลำปางนะครับ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวอีกที่หนึ่งนะฮะ ในนั้นก็มีรูป ที่เขาส่งประกวดระดับโลกหรือประกวดระดับจังหวัดสำหรับตั้งแต่ ประถมยัน รุ่นศิลปินเอกนะฮะ ก็ขายเหมือนกันในนั้นก็มีการขายภาพขึ้น
เมื่อยเหนื่อยอ่ะ
มีการถ่ายภาพสร้างแชร์เพจ
ไปที่รถเพียละ
จะกลับกันแล้วเหรอครับ ยังถ่ายไม่เสร็จเลย
อย่า พอแล้ว
ทำไมผู้สายตาเขาเดิน
ไม่รู้ ก็ยินวะ
ใครจะไปรู้
ยิ้มเหมือนแบบ
ผมเริ่มปวดขาแล้วนะฮะ
กูมีอะไร อีด้านหน้ากูมีอะไร
โอเคครับ อ่า
มีอะไร
ผมต้องหยุดการถ่ายทำเพียงเท่านี้นะครับเพราะว่าแบตผมจะหมดแล้ว
สมควร
นะครับ
หยุดตั้งแต่แรกเถอะ
สำหรับ คลิปหน้านะครับ จะเป็นที่ไหนนั้นก็ติดตามในเพจส่วนตัวไอใน Facebook ส่วนตัวนะผมจะแท็กลิงก์เข้าไปด้านล่างสำหรับใครที่อยากเข้ามา คนต่างจังหวัดใครอยากที่จะเข้ามาเที่ยวนะครับหรือมาเข้ามาชม บรรยากาศในกาดกองต้านะครับก็ผมจะแท็กลิงก์ แผนที่นะฮะเป็น จี พี เอส อ่าระบุตำแหน่งไว้นะครับตรงคำอธิบายเลยนะ โอเคไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับอีกสองตัวนี้อีกสองตัวนี้นะผมก็จะแท็กลิงก์ส่วนตัวของพวกมันเข้าไปด้วยนะฮะ
โอ้
ถ้าใครอยากจะรู้จักก็คลิกเข้าไปเลยนะฮะไปสามารถคุยกับมันมันเป็นมันไอพวกไอสองตัวนี้มันไม่หยิ่งนะฮะเพียงแค่
มีคนมาจีบเยอะนะคะ
ไม่ใหญ่ก็ไม่
ขอแค่ขอแค่ผู้ชายรวยๆก็พอนะฮะโอเคตอนนี้สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับบ๊ายบาย